มีการเลือกตั้งมาหลายครั้ง
ครับ
ไม่น่าจะเป็นมือใหม่นะฟังไม่ขึ้นนะถ้าจะบอกว่าผิดพลาด
จริงมันไม่ควรเกิดขึ้นมันทำอย่างนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบ
เคยมีกกตติดคุกมาแล้วนะครับ
เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าล้านในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ ได้แค่นี้เหรอ
เลือกตั้งล่วงหน้าอาจารย์ขาปัญหาเพียบเลยอาจารย์คิดว่าใครควรจะรับผิดชอบคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหน่วยงานรัฐเนาะ
ครับ
กกต หน่วยงานรัฐนี่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเกิดจากจงใจเลินเล่อประมาทสะเพร่า
อ่า ครับ
ทั้งหมดทั้งสิ้นต้องรับผิดชอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
ท้ายที่สุดแล้วก็คือท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องสั่งการลงมานะคะให้มัน
อืมอืม
เออ
มีการรับผิดชอบนั่นเองนะคะ
อาจารย์ถ้า
ผิดเยอะเลยอ่ะ
เออถ้าเราดูจากข่าวที่เรานำเสนอไปนะครับหลายเรื่องหลายเรื่องหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นบางทีมันเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยมากซึ่งคนก็พยายามวิเคราะห์ต้องการทำให้แบบอีกฝั่งหนึ่งเขาได้คะแนนน้อยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์มองว่าจริงๆเออจงใจไหม
ค่ะ จงจงใจที่จะทุจริตไหม
จะทุจริตการเลือกตั้งไหมอาจารย์มองว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่น่าจะมีส่วนไหมฮะหรือว่ายังไง
คือถ้ามุมมองส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับการทุจริตนะคะแต่เกี่ยวกับความน่าจะเป็นสะเพร่าบกพร่อง
ครับ
แต่
ไม่เชี่ยวชาญอย่างนี้ได้ไหม
สะเพร่า เออ
ก็แต่จริงๆมันไม่ควรเกิดขึ้นเพราะว่าถามว่าไปดูงานบ่อยไหมต่างประเทศเนี่ยก็ไปดูงานบ่อยใช่ไหมคะ
ครับ นั่นนะสิ
ต่างประเทศเขาเป็นยังไงคะอาจารย์อาจารย์เล่าต่างประเทศเป็น worst case อ๋อ
ไม่ไม่อาจารย์ไม่ได้ไปไม่หมายถึงว่าทางทาง
ที่เขา
ทางกก
กกก
ออกไปอ่ะที่เขาออกไป
ต เจ้าหน้าที่ไปดูงานเออ
ใช
อ่า
่
โอ้ใช่
อ่าแล้วก็คือใช้งบประมาณมหาศาลไป
โอ้
ครับ
ใช่ไหมคะที่มาจากภาษีประชาชนเพราะ
มหาศาลมาก
อ่า
ฉะนั้นไปดูงานมาบ่อยขนาดนี้ไม่น่าเกิดปัญหาตรงจุดนี้
อ่า
ไปดูงานกันใช่ไหมคะเขาไปดูงานกันต่างประเทศเลยเหรอ
ใช่ไหมคะ คิดคิดว่าน่าจะใช่ <laughs>
เนาะ
<laughs>
ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่ก็แก้ข่าวได้นะคะ
<laughs> เออแต่เขามีมีไปดูงาน
ค่ะแต่ว่า ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบนั่นแหละค่ะแต่ถ้าถามว่าเอ้ยเขาต้องตั้งใจทุจริตไหมอาจารย์ไม่ได้มองว่าเขา
อืม อืม ไม่ขนาดนั้น
อาจจะทุจริตเพราะว่ามันก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
อืม
ได้จากการที่ การที่รายชื่อหายไปมันก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบ
ครับ
significant ขนาดนั้นแต่ว่าถามว่ามันทำอย่างนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบนะคะ
อ่าอ่า
โอ้โอ้โอ้
อืม ไหนจะเป็นการเขียนเลขหน่วยผิดอะไรอย่างงี้นะเขียนเลขผิดชื่ออ่าอย่างที่ชลบุรีเนี่ยอ่ารายชื่อของอีกพรรคหนึ่งพรรคประชาชนก็ไม่มี
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
เออ
อ่าเนี่ยฮะทนายไพศาลเองก็เจอเหมือนกันที่มันมีรูปหน้าคนอื่นมาแปะอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเออหลายๆอันที่เราเจอ
หลาย ใช่ใช่ถ้าตามรายงานข่าวอาจารย์อาจารย์เห็นข่าวนี้ใช่ไหมคะอย่างพบเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขียนรหัสจังหวัดผิดทั้งหีบ
ครับ อืม
ก่อนรับการแก้ไขหลังปิดหีบ
คือเขาก็กลัวกันมันจะกลายเป็นบัตรเสียหรือเปล่าเพราะว่าใช้วิธีการแก้ก็คือว่าขีด
โอ้ โอ้
แล้วก็เขียนเลขใหม่เขียนรหัสใหม่แล้วก็มีการเซ็นกำกับอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่ามีอะไรอีกฮะข้อมูลผู้สมัครใบแนะนำผู้สมัครไม่ครบเออบางคนลงทะเบียนแล้วอ่าลงทะเบียนที่นี่ในระบบมันมีแต่พอไปถึงไม่มี
แต่ทีนี้ฉันขอย้อนกลับไปนะคะไอ้เรื่องของที่บอกว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาเฮ้ยปัญหามันเพียบเลย
ครับ เออ
เรื่องนี้หนึ่งในนั้นคุณผู้ชม จะใช้คำว่าเป็นผู้เดือดร้อนผู้เสียหายหรืออะไร
ผู้ประสบภัยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ค่ะเป็นผู้สมัครสสระยองเขตหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ อ่ะ
โอ้เดือดเลยนะคะบอกว่าอ้าวชื่อผมหายจากบอร์ดผู้สมัครอย่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนี่แกก็ไปร้องเรียนเลยนะคะ
อืม
นี่แค่ตัวอย่างเดียวจริงๆหลายส่วนหลายจังหวัดหลายเขตมีปัญหาหมดนะคะอาจารย์เห็นข่าวใช่ไหม
อืม ครับ
ค่ะ
ดังนั้นช่วงนี้เดี๋ยวขอไปคุยกับทนายไพศาลก่อนนะคะอยู่กับในสายอยู่ในสายกับเรานะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทนายไพศาลครับ
ครับสวัสดีครับ
ลงเล่นการเมืองเราก็ติดตามอยู่นะคะ
ครับสวัสดี
นะ
เออแต่ทีเนี้ย
ครับ
เห็นบอกว่าชื่อหายจากบอร์ดผู้สมัครไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อ
อืม ครับ ครับก็ทราบเรื่องเมื่อวานนะครับคือคือเมื่อวานเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็ผมก็งดหาเสียงเลยฮะจริงๆมันหาเสียงได้แหละแต่ก็ไหว้พระไหว้อะไรเงี้ยให้ทีมงานพรรคก็พอดีมี
ครับ อ่า
เอฟ ซี นะเขาทักมาในเพจทีมงานว่าเขาตั้งใจจะไปเลือกผม
อ่า
นะครับเอ่อเขตหนึ่งนอกเขตนะครับเรื่องว่าล่วงหน้า
ครับ
เขตหนึ่งเบอร์สี่ประชาธิปัตย์ทนายไพศาลเขาเป็น เอฟ ซี ผมแต่เขาไปถึงหน้าหน่วยห้าสิบสองครับที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ
ค่ะ
ไปถึงชื่อไอ้เบอร์ผมเนี่ยถูกแปะด้วยป้ายปิดประกาศศาลฎีกามีคำสั่งถอดถอน
อืม
เลือกตั้งแล้วปิดหน้าผมไปตามหลักฐานนี้ให้ดูครับ
อ่
อ่
เขา
า
า
ก็เข้าใจว่าผมถูกถอดถอนเขาก็เลยเข้าคูหาไปกาเบอร์อื่นแต่ผมก็ไม่กล้าถามเขาว่าเบอร์อะไร
อ่ะ
อ่า
แต่พอออกมาเนี่ยเขาเอะใจ
ครับ
เขาก็เลยดูเพจผมที่เพจทนายไพศาลช่วยด้วย
ค่ะ
ก็เห็นว่าผมยังโพสต์หาเสียงอยู่
อืม
อ่า
เขาก็เลยเดินไปที่บอร์ดนะฮะเขาก็ไปแง้มไอ้กระดาษที่แปะมันมีเบอร์หนึ่งสองสามแล้วก็ เบอร์สี่เนี่ยมันถูกแปะอยู่แปะทับด้วยไอ้หนังสือถอดถอนเนี่ยฮะ
ครับ
พอแง้มออกมาเป็นรูปหน้าผมเขาก็บอกกกตว่าเอ๊ะนี่ทนายถูกถอดถอนเหรอกกตก็บอกก็ตามป้ายประกาศเพราะว่าเข้าใจว่าถูกถอดถอนเขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่นะทนายยังหาเสียงอยู่ขอเลือกตั้งใหม่
อ่า
เจ้าหน้าที่กปนก็คือคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็บอกว่าเลือกตั้งใหม่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะส่งเรื่องคณะกรรมการกลางกกต
อ่า ครับ มิ อ่า อืม
ผมก็เลยเอ่อให้ทีมงานทนายครับไปที่หน่วยแล้วไปไม่ทันแต่ดีผู้ใช้สิทธิ์คนนั้นที่ตั้งใจเลือกผมเนี่ยเขาไปแจ้งความไว้ที่รัตนทิเบศ
อ๋อ
ผมก็เลยแจ้งความไว้ที่นี่เหมือนกันที่บ้านค่ายข้ามเขตนะฮะเพื่อส่งสำนวน
ครับ
เพราะถือว่าเป็นผู้เสียหายแล้วก็อันนี้มันผิดถ้าถ้าถ้าเข้ากระบวนการยุติธรรมถ้านำสืบแล้วเนี่ยเข้าข่ายความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
กับพรบประกอบการเลือกตั้งนะครับซึ่งมีโทษทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ สิ่งหนึ่งเนี่ยผมต้องบอกว่า ผมอยากจะฝากให้ข้อเสนอแนะกกตว่า
ครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับประชาชนเนี่ยมีความคาดหวัง
ค่ะ
ฉะนั้นเสร็จเนี่ยผมอยากให้กกตเนี่ยมีความระมัดระวังมากกว่านี้ในการจัดการเลือกตั้งในแต่ละหน่วยเพราะ
อืม
อืม
ว่ามันถูก ตั้งคำถามจากสังคมว่า มันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะฮะระยองเขตหนึ่งเบอร์สี่เนี่ย
ค่ะ
พรรคอื่นก็โดนนะครับ
อืม
โอ้ เออ
ฉะนั้นต้องให้ความเป็นธรรมทุกพรรค
ค่ะ ค่ะเข้าใจเลยอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่บอกว่าโดนทุกพรรคเนี่ยได้ยินจะพรรคอื่นๆโดนอะไรมาบ้างคะ
เออที่ผมทราบจากข่าวนะครับก็อย่างเช่นที่ลำปางนะฮะ
อ่ะ
ของพรรคประชาชนก็เห็นว่าเลขที่แปดไม่มีมีเจ็ดแล้วไป
อ๋อ อืม
อืม
เก้าเลย
เออ
อืม
เอออันนี้ให้ความเป็นธรรมแล้วก็
เออ
ทางพรรคเพื่อไทยก็เห็นบอกว่าอันนี้ดูจากข่าวนะฮะว่า
ครับ
มีปัญหาเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีปัญหาเลขประจำหน่วยนะก็ตรงหรือไม่อย่างไรแต่ตอนนี้ผมตั้งข้อสงสัยว่า
ค่ะ
พรรคที่โดนเนี่ย เออ มันโดนอย่างนี้เกือบทุกพรรคหรือไม่
อืม
อืม
หรือมีพรรคไหนไม่โดนหรือไม่
อ๋อ
มันมองเป็นเรื่องผิดพลาดหรือมองเป็นเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งหรือไม่
ค่ะ
มีการ
อืม
ประมาทหรือมีการ ใช้เครื่องไม้เครื่องมืออย่างไร เอ่อตอนนี้สิ่งที่อย่างหนึ่งไม่ควรเกิดขึ้นก็คือในวันที่แปด
ค่ะ
อาทิตย์ที่แปด กุมภาพันธ์ที่จะเลือกเนี่ยหกเก้า
ครับ
อยากให้กกตเนี่ย ระมัดระวังมากกว่านี้
อืม
เพราะว่ามันเป็นการเลือกตั้งของคนทั้งประเทศถ้ามีความผิดพลาดเยอะกว่านี้นะครับ ผมในฐานะทนายความผมรวบรวมหลักฐาน ถ้ารู้สึกว่าการเลือกตั้งเนี้ยไม่เป็นธรรมไม่โปร่งใสไม่ได้รับความยุติธรรมหรือเที่ยงธรรม ผมจะฟ้องต่อศาลอาญาทุจริตกลางและศาลปกครองเพื่อขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับถ้าดูแล้วมันไม่ใช่ความผิดพลาดเล็กน้อย
โอ้โฮ
เอ่อมีการ เอ่อทุจริตในวงกว้างเอ่อในความผิดพลาดในวงกว้างหรือมีการ
ครับ
เอ่อไม่ชอบมาพากลอย่างไรก็อาจจะฟ้องให้ขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะเลยครับ
อื้อฮือ
ค่ะแล้วก็ให้จัดการเลือกตั้งใหม่เลยถูกไหมคะ อันนี้ถามพี่
ใช่ครับซึ่งก็ไม่อยาก
ค่ะ
ครับไม่อยากให้เกิดขึ้น
ถามพี่ ถามพี่ไพศาลแบบตรงๆเลยนะคะคือโดยโดยส่วนตัวพอเกิดกับเคสตัวเองแบบนี้พี่มองว่ามันคือความสะเพร่าหรือเรื่องการกลั่นแกล้งหรือไม่
ครับ
มองยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับเอ่อผมเนี่ยด้วยความเป็นทนายเนี่ยก็ต้อง พูดตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
อ่ะ
ตอนนี้ต้องสู่ผ่านกระบวนการยุติธรรมนะครับฉะนั้นเสร็จถ้าถามผมว่าผิดพลาดไหมก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
อืม
อ่าแต่ลักษณะการผิดพลาดนี้นะครับมันเป็นลักษณะที่แปลกมาก
เออ
มันเหมือนกับว่า เอ่อการแม็กเนี่ยตามภาพในคลิปที่แม็กของผมไปอะฮะ
ครับ
ค่ะ
แม็กติดเบอร์สี่เนี่ยซึ่งผมเป็นคนมีชื่อเสียงนะเอาตรงๆ
เออ
กกตเนี่ยหรือกปนคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็น่าจะรู้จักผมนะ
อา
แล้วถ้าเกิดแม้แปลกทับไปอย่างเงี้ยมันดูฟังไม่ขึ้นนะถ้าจะบอกว่าผิดพลาด
ครับ
แล้วมันเหมือนว่าผิดพลาด
อืม
ผิดมันมันมันน่าสงสัยอ่ะ
เออ
อ
มัน
เออเออื
ม
มันมัน มันไม่ใช่ว่าคนผมเป็นคนแล้วผู้มีรายชื่อเลือกตั้งในเขตหนึ่งเนี่ยแค่แปดคน
ครับ
มันแล้วคณะกรรมการเนี่ยมันแปลว่าต้องรู้กฎกติกาไหมฮะ
เอ๊ะ ค่ะ
ครับ
แต่นั้นมันดูแปลก
ค่ะ อืม
อืม
ทีนี้ตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆมันมีวงจรปิดสามารถเช็คได้ไหมคะ
อืมอันนี้ผมผมไม่สามารถให้ข้อมูลได้ไม่ทราบเลยแต่ที่สงสัยอีกก็
อืม
แฟร์ๆนะฮะอย่างน้องพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ที่เบอร์เลขแปดหายไปเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
นี่อันนี้ผิดพลาดตรงเลขมากเลยนะ
อ่าทำไมมันถึงมาโดน
เออมันดู
ตรงนี้จังเลยอะไรประมาณนี้ถูกไหมฮะ
เออเออมันดูมันมันดูยังไงฮะหรือว่าเขากลัวอะไรฮะเขาเขาเขากลัวฟ้ากับส้มเหรอ
อืม
อื ม
เออเออไม่รู้ผมไม่รู้นะผมก็แค่คาดเดานะครับแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยก็โดน
อ่าครับ
ค่ะ
อืมครับ
ที่ผมรู้ก็เลยสังเกตว่ามีพรรคไหนที่ยังไม่โดนมั่งผมก็สงสัยอยู่
อืม
เนี่ยตอนเนี้ย
เออแล้วแล้ว
ฮะมันถึงขนาดที่ว่าคนเนี่ย
แล้วตอนนี้คือ
ฮะ
อืม
คนที่เขารวมรวมแบบเอ้ยมันแบบถอดถอนได้ไหมอะหรือถึงขนาดอย่างนี้เลยนะฮะทนายฮะว่าแบบเอ้ยกกตชุดนี้ทำงานไม่ไหวแล้วนะอะไรแบบเนี้ยมองว่ายังไงฮะกระแสสังคมเริ่มจะกดดันกกตมากเกินไหมฮะ
คืออย่างนี้ฮะผมมองว่าสังคมอ่ะเขาคาดหวังความยุติธรรมความสุจริตเที่ยงธรรม
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็เชื่อว่ากกตเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยนะครับก็จะให้การจัดการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโดยสุจริตเที่ยงธรรมซึ่งใช้งบไปถึง เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าล้านหรือเก้าร้อยกว่าล้านเนี่ยผมจำไม่ได้ ซึ่งมันไม่ได้เลือกตั้งทุกวันนะฮะสี่ปีครั้งแล้วมันก็มีการเลือกตั้งมาหลายครั้ง
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่น่าจะเป็นมือใหม่นะ
อ
เอือ
ม
แล้วแล้วคำถามผมเนี่ย ผมเคยพูดผมก็พูดอย่างนี้นะ พูดตรงไปตรงมานะ
ครับ
ถ้า พบว่ามีการกระทำความผิด เราก็เห็นข่าวว่าเคยมีกกตติดคุกมาแล้วนะครับ
อืม
อืม
ผมก็พูดตรงๆเลยผมไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว
ครับ
แต่ประเด็นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำผิดเขาผิดพลาดจริง อย่าให้มันเสียหายวงกว้างแล้วกันเพราะถ้ามันผิดพลาดจริงๆวงกว้างเนี่ย ผมก็จะฟ้องให้เป็นการการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะเพราะคุณอย่าลืมที่กรุงเทพเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย
อืมครับ
พรรคแดงกับพรรคส้มเขาแพ้ชนะกันเขตเดียวแค่สามสี่คะแนนนะฮะ
ค่ะ
อย่างนี้คนที่เขาตั้งใจไปเลือกผมแล้วเขาไม่ได้เลือกผมเนี่ย
นี่ตรงนี้
แล้วมันวัดผลแพ้ชนะได้อย่างเงี้ยจะตอบ
อืมอืม
สำคัญ
ผมยังไง
อืม
อืม
อืมฮะ
อืม
อันนี้ในมุมมุมของคนที่ลงสมัครอะเราก็เข้าใจได้เลยเนาะเพราะว่าหนึ่งหนึ่งคะแนนมันก็มีความหมายถูกไหมหนึ่งเสียงมันมีความหมายหมดเลย
อืม
อืม
เอาอย่างนี้ผมถามท่านพิธีกรสองท่านว่า
ครับ
สมมติท่านเนี่ย ไปซื้อ เกาเหลา แล้วคุณได้บะหมี่แห้งมาคุณจะไปซื้อใหม่ไหมฮะ
อือหือ
ไม่สิ คุณก็ต้องเปลี่ยนเอาเป็นเกาเหลาให้ฉันสิ
อืม
ถูกต้องเหมือนกันการเลือกตั้งถ้ามันผิดพลาดเล็กน้อยพอฟังได้ถ้ามันผิดพลาดทั่วไปเนี่ย
เออ ค่ะ อืม
ครับ
ไม่มีใครเขายอมหรอกฮะ
อ่
อ
ทุกอย่างก็เป็นืโม
ม
า
ฆะ
อืมครับเอาขอบคุณทนายไพศาลนะครับครับผม
ใช่แล้วอีกอย่างเนี่ย ผมผมอยากจะฝากไว้อย่าง
อ่ะอ่ะ
อ่าได้ครับ
นึงนะฮะ ผมเนี่ยกล้าพูด
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อืม
เชื่อว่าเป็นผู้สมัครรายอื่นเนี่ยเขาต้องกลัวกกต
อ่า
อืม
เพราะว่ามีผลชี้ถูกชี้ผิดเขาได้
ครับ
ตามคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้มีสิทธิ์สมัครสส แต่ผมถ้าไม่ทำผิดผมไม่กลัวนะฮะ
ครับ
ถึงแม้ผมจะเข้าสภาได้หรือเข้าไม่ได้ ผมก็จะดำเนินการเรื่องนี้ให้ประเทศไทยเนี่ย
อืม
สุจริตเที่ยงธรรมเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ของผมคือการเมืองสุจริตครับ
อืม
ดีค่ะดี
อืม
ผมไม่ได้กลัวถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่กล้าพูดหรอกเขาเซฟ
อ่ะ
ครับ
เออเออเออ
แต่ผมแจ้งความไปแล้วแล้วผมไม่สนด้วย
เรารู้ว่า
ได้ค่ะ
เชื่อว่าผิดพลาดจริงก็ไปพิสูจน์ในศาลแต่ถ้าไม่ได้ผิดพลาดผมก็เสาหมดนะฮะ
อืม
ครับ รู้ว่าทนายเอาจริง ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ไพศาลสวัสดี
ครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมาก
ค่
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ยังมองว่ามันเป็นความผิดพลาดแบบแปลกๆอยู่
อืมอืมฮะ
นะคะ เราเข้าใจได้ อาจารย์
นั่นน่ะสิ
อาจารย์มองไงอ่ะ ไอ้เคสแบบเนี้ย
คืออาจารย์ก็เห็นด้วยนะคะ
ครับ
อืม
กับที่ท่านทนายไพศาลที่ท่านจะไปตอนนี้ท่านแจ้งความไว้แล้ว
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ดำเนินคดีทางกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ครับ
แล้วก็คืออาจารย์ว่ามันก็แฟร์กับทุกฝ่ายนะคะศาลท่านก็จะพิจารณา
อืม
แล้วก็วินิจฉัยว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันมันเป็นความผิดทางอาญาหรือไม่เช่นไรนะคะ
ครับเพราะสุดท้ายเขากลัวมันจะกลายเป็นบัตรเขย่งไง เพราะว่าเดี๋ยวพอเอามาแบบแก้นู่นแก้นี่เลขไม่ตรงกันแล้วเนี่ยมันจะรวมกันหรือยังไงผู้ใช้สิทธิ์ไม่ตรงกับบัตรที่มีลงคะแนนอีกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าล้านในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ ได้แค่นี้เหรอคนถามถูกไหมอืม
เออ โอ้
ยังไง ยังไงโห
มหาศาลนะอาจารย์
มหาศาลจริง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราดูวันที่แปดนี้
อืมครับ
อาจจะ perfect ไม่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 มีอะไรค่ะ
อาจารย์ อาจารย์หวังว่าจะ perfect พวกเราก็หวังว่าให้มันแบบ
ใช่
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีข้อบกพร่อง
ไม่มีข้อบกพร่องให้มัน
ถูกไหม
ค่ะ
โปร่งใส
อ๋
ค่ะ
นะคะเราจะ
อเดี๋ยวรอดู